พระจันทร์ฉายไม่ขัดนะครับหากอาลีฟต้องการที่จะชิงแชมป์ของตน นี่คือคำสัมภาษณ์จากพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังคำสัมภาษณ์ตรงนี้กันเลยนะครับเป็นคลิปสัมภาษณ์จากทางมวยสด ดอท คอม นะครับเป็นเสียงสัมภาษณ์ที่นำมาฝากกันในเรื่องราวนี้ครับ
เอ่อในพิกัดนี้เหมือนว่าคุณจะจะจะฝ่ามาแทบจะเกือบทุกคนเลยเนาะ เอ่อคุณคิดว่ายังมีใครที่ยังเป็น mission ต่อไปของคุณอีก
Mission สำหรับผม ผมก็ผมไม่เคยเกี่ยงคู่ต่อสู้หรอกพี่
อือฮึ
ทุกคนมีทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันหมด คนที่จะมาต่อยผม มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาชิงแชมป์ ผมให้เกียรติทุกคน
อืม
แล้วก็ทางโปรโมเตอร์ก็ให้เกียรติกับนักมวยทุกคน มันไม่มีใครเก่งกว่าใครครับพี่ มันอยู่ที่ว่าทุกคนจะทำฟอร์ม
อืม
การชก ได้ดีแค่ไหน ใช่ครับ
อันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะแต่รู้สึกว่าอาลีฟคู่แรกที่เพิ่งชนะไปนะครับเขาก็อยากจะชิงก็ธรรมดาครับนักมวยเด็กรุ่นน้องเขาก็อยากจะ
ใช่ครับ
ประสบความสำเร็จนะ คุณคิดเห็นเป็นไงบ้างครับสำหรับผู้ถ้าผู้ท้าชิงคนต่อไปคุณเป็นอาลีฟ
ก็ยินดีครับ ยินดีทุกคนอย่างที่บอกทุกคนมีสิทธิ์ที่ชิงแชมป์อยากจะทุกคนอยากชิงแชมป์อยู่แล้วครับพี่
ครับ
มีสิทธิ์ครับ ก็ถ้าเราได้เจอกันหรือว่ามีโอกาสได้ชิงแชมป์หรือว่าป้องกันแชมป์ของน้องนี้ก็โอเคครับยินดีครับ
อืม
ยินดีครับ
ก็ยินดีพร้อมเจอนะอาลีฟนะ
ใช่ครับ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์อะพี่ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมาชิงแชมป์มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาต่อยมวย
โอเคครับ พูดถึงเรื่องอาลีฟนะครับ อาลีฟเนี่ยก็เผยเป้าหมายไฟต์ต่อไป เขาอยากจะท้าชิงบัลลังก์มวยไทยพระจันทร์ฉาย ซึ่งหลายคนก็มาดราม่าน้อง อุ้ยไม่ดีพอ เพิ่งชกมาเท่าไหร่เอง จะมาชิงเข็มขัดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งแสดงว่าอาลีฟอาจต้องไปผ่านตัวไหนมาอีกแล้วครับ ในรุ่นนี้พิกัดนี้เนาะ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ครับ ก็ต้องมาดูๆกันไปอีก แต่ว่าด้วยเรื่องของคำตอบของพระจันทร์ฉายนั้นเป็นคำตอบที่ดี และเป็นคำตอบที่น่าจะทำให้ทุกคนโจ่งแจ้งแล้วก็เข้าใจได้แล้วนะครับขนาดเอลิสบาโบซ่าครับก็ยังได้สู้กับเขาใครก็มีสิทธิ์ที่จะชิงทั้งนั้นหากรายการจัดมานะครับมีโอกาสกันหมดนะครับอาลีฟ ส.เดชพันธ์ครับดาวรุ่งไฟแรงวัย ยี่สิบ ปีลูกครึ่งไทยมาเลเปิดเผยถึงเป้าหมายต่อไปในการได้รับโอกาสชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอมเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์จากพระจันทร์ฉาย พี เค ครับ พระจันทร์ฉายเองก็ถือว่าเป็นยอดนักสู้เจ้าบัลลังก์สองกติกาหลังที่ล่าสุดครับเพิ่งคว้าชัยนะครับไฟที่สามติดต่อกันมาครองจากการปิดเกมน็อกชามิลอาดูคอฟครับคู่ชกหน้าใหม่จากรัสเซียในศึกวันไฟใน ยี่สิบแปด เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฟอร์มของอาลีฟก็ตามนั้นเลยครับอาลีฟ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับแล้วก็นี่ครับชนะชามิลชนะวอเตอร์กอนซาเวสนะวอเตอร์เนี่ยก็เป็นดีกรีที่เคยชนรถถังมาแล้ว ชนะซากาเรียเอลจามารีนะครับแพ้เอลิสบาโบซ่าแพ้จางเป่ยเหมียนแต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะรวดนะครับกติกามวยไทยเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะแต่ว่าถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งก็อาจจะต้องรอดูอยู่อีกนิดหนึ่งครับทุกคนก็ต้องปักหมุดรอดูแล้วครับนักชกคนนี้แม้ว่าเขานะครับจะให้สัมภาษณ์แล้วหลายคนอาจจะบอกว่ายังต้องทำฟอร์มอีกแต่จริงๆมันขายได้ใน ONE ต้องยอมอย่างนี้ก่อนเพราะว่าอาลีฟเนี่ยมีแฟนคลับอยู่มาเลเซียไง หากจัดศึกนี้ปุ๊บมันจะเป็น ไทยเจอลูกครึ่งมาเลเซีย และแฟนมาเลเซียก็จะแห่มาเชียร์อาลีฟกันเออก็จะเกิดศึกอ่าสองประเทศนะครับเป็นพี่น้องคู่รักคู่แค้นอะไรก็ว่าไปย้ำอีกทีวันเขาทำธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ขายได้ก็ดีกว่าเอาไทยเจอไทยแน่นอนครับก็ต้องมารอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเขาให้สัมภาษณ์นะถ้าใครได้ฟังเขาบอกว่าการเปลี่ยนคู่ชกกระทันหันไม่มีปัญหานะครับจากการที่ชกไปที่แล้วเขาก็มีเวลาที่จะสู้ได้แล้วก็เขามองไปนะครับเขาบอกว่าหลังจากนี้ผมจะบินกลับมาเลเซียไปเยี่ยมครอบครัวและพักผ่อนให้เต็มที่ประมาณสองสัปดาห์หลังจากนั้นจะกลับมาเก็บตัวฟิตซ้อมทันทีเตรียมทำร่างกายสำหรับไฟต์ต่อไป ก็อย่างที่บอกครับเจ้าตัวเองก็พูดถึงเป้าหมายต่อไปก็คือพระจันทร์ฉายครับอาจจะต้องทำฟอร์มอีกไฟต์สองไฟต์แล้วก็ได้ฟัดได้ชิงก็ว่ากันไปครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของวงการมวยที่นำมาฝากกันครับพระจันทร์ฉายเปิดใจต้อนรับเสมอถ้าใครต้องการจะเจอกับเขาครับมีโอกาสที่จะชิงก็มาเลยครับ